พอแล้วอยากเอาเมียใหม่ก็ช่างแล้วปล่อยเรามีความสุขซะขนาดกูยังอยากเอาเมียใหม่ <laughs> บ่แม่น
นี่นะคะ อันนี้คือจระเข้นะคะ
สวัสดีครับผมแบกือ ผมแบกดำคือหรืออยู่วะ
น้ำ
ฮะ
พริกไทย
เอาพริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ปิ้งมันสิถึกน้ำมันหอยเอง
แม่นบ่ สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งคือตอนนี้ผมก็อยู่กับอ่า
ก็ได้
ลูกแพรไหมลาว <laughs> จะไหมไทยบ่ได้คือมื้อนี้อ่าเฮ็ดเมนู
จังเลยที่
เบิ่งแจ่วเนาะ มื้อนี้เฮาอ่ามื้อสันวันดีเนาะเนื่องจากว่าพ่อเพิ่นเอาเมียใหม่ พอเมียใหม่ก็เลยทางนี้ก็เลยว่าเอ้ยเสียใจเพิ่นน่ะเสียใจทางนี้ พาแบบอันนั้นแน่เฮิร์ตเฮิร์ตแบบพอเมียใหม่ ก็เลยแบบเอาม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 าหากูนี่ว่าซั่นก็สร้างแล้วปล่อยให้เรามีความสุขซะพอเนาะ ทั้งทั้งทีอ่ะทางนี้ก็แบบอยู่กับแม่มาแต่ดนนะพอเมียใหม่ก็เลยแบบทางนี้ก็เฮิร์ตอุกใจนะแบบว่าอยู่กับแม่มาแต่น้อย
เข้มเชียว
พอเมีย <laughs> เข้มหน่อยตั้งพอเอาใส่น้ำตาลน้ำตี
เอา เออน้ำตาลอยู่ใส่
พอเมียใหม่ก็เลยแบบเสียใจก็ไม่เสียใจไปเลยตี ฮะ
เบิ่งในตู้เย็นหน่อยสิ
บ่มีที
ก็เลยแบบเออจะเอามาอยู่น้ำซะว่าซั่นมันต้องอยู่กับพอพอก็ปล่อยแล้วอยู่กับเมียใหม่ซะเออเข้าใจนะเพราะว่าพอข่อยก็เคยเอาเฮ้ยพอบ่เคยเอาเมียใหม่เลยเว้ย มีแต่แม่เอาผัวใหม่เออ มื้อเฮามาเฮ็ดเมนูเนาะท่านผู้ชมเนาะ ให้ทุกคนเดาเอ้ยให้ทุกคนเดาให้ทุกคนเดาว่ามันคือหยังฮะ มื้อนี้เฮาได้อ่ามีโอกาสไปอันนั้น
ของกระป๋อม
อีหยังก็เออไปของกระป๋อมก็เลยไปเจอกระป๋อมกา กระป๋อมกาแบบนี้หนังมันโคตรแย่เลยเห็นบ่ ก็เลยไปเอาตัวนี้มานี่เนาะ เห็นบ่นี่ โอ้ย
ภาษาไทยภาษาภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทยเขาเรียกว่าอย่างไง
ภาษาไทยก็ กระป๋อมนี่ขี้กระป๋อมนี่เห็นไหมนี่ขี้กระป๋อมเนี่ยนี่นี่
ภาษากลางภาษากลางเขาเรียกว่าไง
กะขี้กระป๋อมภาษากลางอีเลย
บอกภาษาไทยภาษาทางกรุงเทพภาษากลางนะ
นี่ได
เฮีย
มันบ่แม่นเฮียเฮียแบะหยังสิเฮียหยังเฮียก็เฮียอันนี้บ่แม่นเฮียเบิ่งตินี่
มึงสีอ่ะ
เออ
ตัวทอง
ถ้าเมื่อบ่สำนักบ่
นี่เนาะนี่เนาะ
กูจะมา
แขวงามๆเลย สิปิ่นเนาะมื้อนี้สลอง สลองพอเพิ่นเอาเมียใหม่ก็เลยสลอง แต่ว่าเพิ่นเสียใจนะหนึ่งแต่ว่าเออก็จะเอามาอยู่นำนั่นแหละพอบ่หักก็ยังมีหมู่คู่หักเนาะ จะมีมีแต่สิปิ่นปิ่นแขให้กินในมื้อนี้กับหมอบเบียร์ให้ลังหนึ่ง พอแล้วอยากเอาเมียใหม่ก็ช่างแล้วปล่อยเรามีความสุขซะ ขนาดกูยังอยากเอาเมียใหม่ <laughs> บ่เห็น
ว่าผัวน้ำหน่อย
เอออันนี้ไหน อ้าวมันยังบ่เชื่อตีกันกับแม่ ผิดกันเว้าน้อยหนึ่งพี่เตะเสยข้างแม่ปิ่นลงมาแต่ชั้นสามผม เรียบร้อยเลย
โหดเกิน
บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเราอะนะ เป็นนักมวยมาก่อนมื้อเฮาก็เลยสิมาปิ่นปิ่นแขนเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นแบบเฮิร์ต บ่แม่นเฮิร์ตกับผู้สาวได้เฮิร์ตก็พออืมดังไฟอยู่พุ่นสิไปปิ่นอยู่พุ่นปิ่นแขมื้อนี่อืม ก็เป็นเวลา เจ็ดแปด โมงพุ่นแหล้วดึกแล้วตอนนี้เอาท่าหรือว่าเอาหยังท่าเลย
มาเดี๋ยวเลยที่เอาใส่ทานกันกระทะเหรอ
ตัวตีกูจะเฮ็ดเชียว
เอา
เนาะ
ย่อขึ้นใส่ถาดเลยเอา อ้าว เอาเบิ้ง ตอนนี้กระทาเนาะ
มามีก็ได้
เป็นจระเข้เนาะเฮ้ย ขี่กระป๋อม อู้ดำขึงหมึกอยู่เนาะ มือเลยนะสิเป็นอย่าง มือซาวเป็นมือเลยนะ มันเจ็บเลย เจ็บได้สิขี่ไม่ได้ออกลายมือได้ โอ้ยเห็นนะบ่เห็นไว้ใต้แต่งานนี้เราจะมาใส่ดังกูอีกตุ้ยดังกูอีก ปิ่นปิ่นเนาะมือนี้อ๋อ ฝนกระตกลิ้นๆหน่อยหนึ่งเนาะ ก็บ่เสียใจดี บ่เสียใจมันบ่
บ่
บ่เสียใจเนาะก็ปล่อยให้พ่อมีความสุขหั่นแหละไปสิไปขัดขวางพ่อเนาะ มันสิคือบักนี่ <laughs> กูจืดตอนยังน้อยพ่อ พ่อเซลใหม่ๆครับให้ขนาด
โอเครับนึง เวลาพอไปอยู่หันกับ จัด
ฮะ
กระร่องกับแม่ไหม
<laughs> มึงบ้าฮะ
ซับ
โอ้ยนิต้ามาพี่นิต้ามาเบิ่งนี่จะมาปิ่นนะนิต้า อ๋อนิต้าก็มาเข้าคลิปเนาะจะสิกินบ่ ฮะ พูดไทยเด้จะพูดไทยเด้เขาว่าเขาเจ้าพูดไทยหน้าฮักเขาว่า พูดไทยหน้าฮักบ่
น่ารักจ้า
อันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรก็พูดสิปิ่นไม้ขึ้นเทิง
มากิน
งานเข้ามานี่แสงมันอยู่นี่เออ
มากิน
เอาไม้ออกไกลๆนิดนึง วันนี้เราจะมากินอ่ะ
จระเข้นะคะ
เคยกินไหมล่ะ
เคยกินแต่แต่กี้นะคะ
เคยกินตะกี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้กินโดนเติบเนาะ
มักไว้ประมาณสามสิบนาที
มันสิมากินยังสามสี่ห้าสิบนาทีผม
อ่านเบิดก่อนนะ
เออเพื่อมึงทานเบิดก้อนนี่
ลูกใส่แว่นนี่
วิธีเป็นครับ
ตะกี้ก็เคยกินจ้ะ
สำไซปาตีเว้ย ใส่แว่นสำไซปาตีเนาะ
ตะกี้ก็เคยกินอยู่เฮือนลุงสูค่ะ
โอ้เคยกินอยู่ให้ลุงโสแต่ข้าวแต่ข้าวยังน้อยเนาะ ข้าวยังน้อยตอนนี้ก็ข้าวยังใหญ่แล้วนี่ก็ปิ่นตัวตาตัวตาอยู่เนาะ
คือมาเห็นเห็นบักซี อยู่หน้าวัด
ลูกจื้อได้ตอนลูกสิบ
เรียกเป็นควยบ๊อบ
ตอนเราจะไปกินจระเข้อยู่เรือนลุงโสอ่ะ
อ๋อ ใครนะ
อืมต้องใส่ชุดสีสี
ฮะอะไรนะ
<laughs> ก่อนจะไป กิน กินกินจระเข้อยู่เรือนลุงโสแม่ต้องให้นอนนอนสักพักก่อนนะ
เออนอนสักพักก่อนตอนนั้นเจ้ายังน้อยนะเจ้าต้องนอนแต่เจ้าไม่ได้นอนแบบนี้
แม่ก็บอกว่าตื่นไปสวยนะคะแล้วก็
ตื่นไปสวยหน้า
ไม่ใช่
ตื่นไปล้างหน้าบ่
เออตื่นไปล้างหน้า
อืม แล้วก็จะมากินอ่ะจระเข้
แล้วก็ขี่รถไปกินจระเข้นะคะ
ขี่รถ ขี่รถ ไทยใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราถามเบิ่งตอนปิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็เอา ถึงพอเช้าใหม่ๆก็ยังไข่เนาะยังได้กินแขอยู่
พอพี่หาบอกว่า
หึ
ไหนจระเข้เนี่ยบาลูบาลูอยู่ในไหนหาเห็ดแบบ
เอาเอือบเนาะนี่ก็เป็นตาแซ่บอยู่ผงพริกบ่โห้ยบ่ซั่นมันแบบเผ็ดๆคักเด้ ว้ายหมอนี่บ่โห้ย สูตรตามเขาบอกเขาว่าโห้ยผงพริกน้ำเขาว่า
คือกะกะ
ไผ
มันหาที
หน้ากากนี่
อืม
เอาเดี๋ยวตัดไปตอนตอนตอนปิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สี่ห้า
ใช่ค่ะอ่ะ นี่นะคะอันนี้คือจระเข้นะคะ อันนี้ <coughs> จะปิ้งเสร็จแล้วค่ะ
มาดูบ่
มาดูค่ะว่าจะปิ้งเสร็จกว่าไหน <coughs> หนูอ่ะนับไปถึง ร้อยสิบแล้วยังไม่ ยังไม่สุกเลย <coughs> นับจนหอดร้อยสิบไปยังบ่ถึงเลย
เอาอย่าเสียใจดังนะ พอให้ยังได้ก็ได้เว้ย แขพี่ตัวมันสำคัญ มันเสียใจครับพี่นุ่มมันเสียใจบ่ ไปเด็กกับผัวใหม่ ครับ โอ้ไม่กับมีตาเป็นไป อ่าปิ้งแต่เนาะตาเนาะ
โอ้ เจออะไรเนาะ
เออค่อยจับว่าจะจับหางแมงขี่หยด
เอาชุกกันเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ ยอมไปดิแหละ
เอาบ่ไป
บัก
กินกินหัว
พอได้เมียใหม่กะ เอาอีหลีได้
เป็นกูเป็นน้ำกูไปอยู่เฮือนนี่แหละ
เอาไปอยู่เพื่อนพอเมียใหม่ก็ดีใจเลยเห็นบ่ โอ้ยอันนี้ก็ต้มขี้เหล็กเนาะ เนี่ยเขาเบิ่งร้ายให้มันผิดกฎหมายช่วงนี้ต้มขี้เหล็ก นี่เลย ปลา เรื่องอ่องตอง ปลา
อ๋อหอมขนาด
อืมชิมก่อนเนาะ
เจ้าก็ได้แบบเฮ็ดหนังดิ
คอยได้เหรอ
ตามเบิ่งนี่ตา
อือหือ
กูเบิ่งแขนนี่ตา
เอาเอาเอาไปยุ่งจะได้บัดนี้เอา
คักว่ะ
เออกินบ้ากินบ้าคน
กินบ่ตา อืม กินบ่บันดา
อืมอร่อย
คือเป็นหยัง
โอ้ยบอกกันเลย
มึงเห็นหยังนะ
จัก
บาท สิบตัว
แล้วก็เตือนใส่มือมันเนาะบดนี่มันขากอยู่
อ่ะมามา
อือหือ อู้น้ำมันหามเกิน
มันแล้วตูดมัน
ตากินยังนี่ตา
เอาเบิ้ง
แหละ
กินตะกั่ว
เดือดตอนจะเสียบเบิ้ง
กินตะกั่ว
มึงอยากได้บ่
อืม
นี่แหละนี่
อืม แค่ไป
ใส่แล้วบ่ได้ซื้อ
ของพี่ของตูดว่าพิษของตูด
ตูด
กินจังตัง
ตูดจะส่งขาเลย
เขาขาทั้งน้ำขาด้วยหนาว
จริงจัง
เอาตัวไหน
ตังกูอยู่ครบ
ตัวไหนก็ได้
เนี่ยนะตัวแห้งมันนี่นะตัวแห้งของกลาง
ว่า
นี่เด้มัน
เออควรได้อยาก
ทัวร์มาได้เนี่ย
มันสูงอยู่
จะกินได้บ่
เอาหัวมา
แพ้บ่พิษบ่
สงสัยนี่
พิษพิษกำได้จะกินได้จัง
ยังว่าเลย
อือหือ
พิษกำได้จะถึงจะกินได้เชิงเลย
เอาบ่
คอยนี่ดิกูบ่ทัน
พิษกำคือกัน
พิษใช่บ่
เกิดหามึง
พิษได้ไว้
พิษใช่บ่
กูบ่ทันได้เกิดของเป๊กนี่มันมักพิษ
อืมมันจะ
คอยคอยบ่อยากนะ
เหม็นบ่ล่ะ
หืม
มันก็มันหอม หอมมัน
คันโมเมนต์น่ะมันโมเป็นหยัง
หอมมันกินไปซักเลยของเพิ่งมอพันในเชียว
ว่าเนี่ยบ่อยากให้เขากินน้ำ
บ่คอยต้องบ่กิน
เว้ย
อ้าว
เว้ย
แค่ร้อยนะ
หมอนี่เขาเล่นเกมอยู่เว้ย ไปมา
แขตัวใหญ่ตัวนั้น
ลุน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 โอ้อายแล้วเห็ดเวีย
อืมแต่ว่าแซ่บแห้งดีเพราะว่าเขาใส่แบบแก้วจีนนะ
ซุปแขใหญ่ตื่น
มัน
แค่กินที่ถูกกินสิ
น่า
น้ำไหนไหนมากิน
มีแต่ตัดใส่จานอยู่แล้วเนี่ย
จับดู
ตัวจานตัวจาน
อืม
จะถึงที่จานจะถึงปฏิตัดน่ะ
เอาตำหมักแตงกินกับบ่นี่ หึ
จ้างใส่เลย
มันด่าก็อยากเนี่ยฮะเจ๊ปากแจ๊ะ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 อยู่
กูใส่ดอก
กินบ่
คนก่อนมัน
กินบ่ได้เด็กน้อยฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวคนว่าเอากัน
อยาก
มีตัวนั้นกูไปไว้ใช่ปะ
มา
จะอยากบ่
ผ่านเปื่อนมืด
มันกระตาบวย
อยากบ่
เออ
ไม่ไม่ใส่ให้
แล้วกระตานั่นน่ะ
มาพอแหละ
เดี๋ยวนะ มีไม่ใหม่ได้เพียง
แจ๊ะแจ๊ะ
จ้ะ
ทีนี้กูเลยมีไม่ใหม่ดิ
ฮะ
เอาอ่ะ
ผมเอง เตรียมนึ่งซื้อใหม่
มา
บ่นะมามามา ตอนนี้ก็ ถูเลยเนาะ อันนี้ บ่คือเดี๋ยวเนาะก็พอถือว่า ปล่อยแล้วมีความสุขเนาะ
ได้แค่เริ่มพอ
เออแต่แค่ลืมพอพอหายำได้ก็ได้เนาะ แค่แล้วตัวมันสำคัญ แล้ววันด่าก็ได้ มือข่อยเพชรนี่มือมันถึงมือเพชรมันสิจกปาก
ยังมีใหม่ๆถือว่าป่าโดยเฉพาะเขาว่าเขาเป็นเขา
แล้วนี่ได้ละเออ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 
อู้ทางนี้ก็ซอยขนาดมีตากับโมมแขขนาด วันด่าซิมใส่ปากมึงจักตอนเด้
นายเนาะ
เด้ทางในมันน่ะ ซิมเบิ่งฮะ
มันอยากไปหาเจ้านี่มันอยากไปเอาไม่
กูจิจักแล้วมันนะ ตรงไปเอากอง กองโฟมนี้
กินแข เป็นยังดอก
เลยนะ
หืม
กินนะ
เดี๋ยวมันสิมีคนคอมเมนต์ดอกเออไม่ควรนะเด็กเล็กกินแค่เขาสิวะ
เอามันอยาก
มีป่าเนาะ
มันกินแล้ว อูซอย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 ตัดตัดใส่จานเลยนี่ใส่ละเออตัวกระติกเขาซื้อมาเลยดิม
ใส่จานดีมจานจาน
ตัวน้อยๆเออตัวน้อยเนาะใส่ไหน
ใส่จานอ้าวมันคือมาไปใช่ไหมมัน
มาเนี่ยนี่ถุงนะ ผมเลย
บ่แม่นผู้นี่ใส่ในอันนี้
หาดิหาดิ
บ่นะ
เนี่ย
โอ้นี่ดิ
เออ
หลังก้นหลังก้น
โอ้ทางนี้ก็ยุบเป็นยุบเนาะ
โอ้ยตาเบิ่งเบิ่งตา
โอ้ต้องเออขอโทษว่าพี่ตำรวจจ้ะ
ก็แบบวุ่นวายเลยเจ๊นะ
อันนี้ก็อีหยังกระดักกระดอแท้หิวอิ่มแขบ่ วิ เป็นยังไงนิต้าความรู้สึกการกินอ่าจระเข้
มันจะซื้อนี่
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่ารสชาติมันเป็นจังไดเนาะ
มันก็เผ็ดๆอยู่ที่เดียว
แต่รวมๆแล้วก็คือ
มันแซ่บค่ะ
กินเนาะ
อ๋อมันแซ่บ
เยี่ยมแต่น้ำมันเลย
เอาจังไดเนาะความรู้สึกได้กินแขลูกแพร ทับอิดนี่เสียเสียใจที่พอเอาเมียใหม่
เสียใจว่าพ่อเมียใหม่ไปได้แค่ได้ลืมพ่อว่ะ
โอ้
ลืมพ่อลืมแม่เลย
ว่าพี่จะคืนต้องมัน
เดี๋ยวว่าผมพอแล้วบัด
บัตรสุดท้ายนะท่านผู้ชม นี่ก็คือ จระเข้ ถ้ามีกอยสิบซื้อแล้ว แต่ว่าอีต้นมอนนั่นแหละอืม พอเอาเมียใหม่ก็เลยแบบเอ้าอีต้นมันมาสั่น สิไปทางใดก็บ่ได้ว่าสิไปโดดครัวตายซ้ำ พอเอาเมียใหม่ก็สิไปโดดครัวตายวะ กินแขกับเขาวันนี้เอ้า นี่มันแขเลยนี่ นี่บ่เนี่ย โอ้เบิ่งหนังมันแบบ สีมันอยากคล้ายๆเนาะสำหรับคนที่บ่เคยกินสีมันอยากคล้ายอ่าชิ้นไก่เนาะ
อืมแม่น
ชิ้นอยากอันเดียวกันกับชิ้นไก่เลย
กินอย่างเดียวมันจักหวานแล้วหมดกัน
แขนี่ถือว่าบ่ได้เป็นสัตว์แน่นะ
สิบประการเนาะ
อืมบ่ได้อยู่ในสัตว์สิบประการในแข กินได้ พอเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงมันเป็นอาหารแหละ
มันจะได้กิน
บัตร
มันทางไหนก็หิวแข
บัตรผู้สาวหนาคือแข
เด้มันเดซ่ามันกินนะ
กินได้ปะ
ฉีกว่าไงเนี่ย
บ่นะ
มันเจ้าดีๆจะถึงมันของมันเพชรเนี่ย
บ่อยร้านนะเพชร
หิวแขเนาะวันดักกันนะโพดพู
อยากไปหาแตะลิ้นอยู่จับแต่
ถือว่าบ่พิษเนาะแขแล้วแต่คนถือหรือบ่ถือ
มันนะปาก
บ่อยากกิน
อ่ะมามา
แขก็ใครกว่าสุนัขสุนัขนี่จะไม่กิน
เอาไงบ่กิน
อ๋อพี่
ไม่กิน
แน่ใจนะ
เอามาสีมันน่ะ
ก็ไม่กินรักสุนัขเนาะใครจะไปกินสุนัข
เราก็ดูไงว่าเอาไว้ซีชุด
กินแต่หมา ไม่กินอันนี้แขนี่เคยกินเถื่อที่สามเนาะเถื่อหนึ่งกินอยู่เฮือนโซพนา เสือสองก็กินอยู่อ่าอยู่เฮือนอยู่ทงหน้านะ นี่คือเสือสามด้วยนี่
มือเด้มันตัวมือมันแสบมันว่ะ
มันด่ากินแขวเนาะ
มันตัวมือแสบ
ตัวมือ อ้าวกินแขวเนาะใส่ว่าตัวมือ
ตัวมือนะ
ตัวมือ ตัวมือแปะๆกินแขเนาะ รู้สึกว่ามีแต่น้ำมันเนาะน้ำมันลายแห้งอะไรตัวนี้เขาเรียกหัวอาหารนะ
พอได้แล้วต้ม
แค่นี้นะจะประมาณอ่า แบบต้องปิ้งกรอบๆบ่
มันจะอย่าง
ไม่ได้
ไปปิ้งอีกไปนี่เนี่ย
มัน
ให้น้ำมันให้น้ำมันมันย่อยก่อนนะปิ้งให้น้ำมันมันย่อย
เดี๋ยวได้ดีกัน
เงี้ยไปทันแขบ่
มีหน้าแดง
ปกติบอลแซ่บมันจะอยู่แถวกระดูกขา
โค้งขา
เดี๋ยวคลิปกินแขที่จบสมีเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ขีดสามสันเนาะ
ถ้าวิทย์ว่าสิไปถ่ายคลิปอ่า อยู่ในป่า
จุ่ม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 
เจี๊ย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 
จะชูมาเนี่ยจะชูมาเนี่ย
นี่นี่
เสี่ยวอีตาหนอน
มันไปนอนนำที่นอนนอนนำ
ทางอย่างที่จะว่ามุ่งทางอย่าง
เอาทำอีกก็สิไปถ่ายคลิปอยู่ในป่าแต่ว่ามันแขมันมาเดึกหลายก็เลยกินกลางคืน
บอมปะ